กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะคะในเบรกสุดท้ายของรายการเรานะคะช่วงนี้ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เยอะมาก นะคะต่างจังหวัดก็โดนนะยกเว้นภาคใต้ไม่โดนนะคะ
อืม
พี่เต๋าบอกเลยว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเราสุขภาพไม่ดีอย่างพี่อย่างเงี้ยเนี่ยมันคันตาข้างเนี้ยนะคะข้างนี้ข้างนี้ข้างนี้ มันคันต้องซื้อยาหยอดตาเสียตังค์ไปเปล่าๆเลยเนี่ยนะคะ เรามากินกระชายขาวกันดีกว่าค่ะกระชายขาวเนี่ยจะช่วยทำให้เราในสุขภาพแข็งแรง
อืม
และตัวกระชายขาวตัวนี้เนี่ยนะคะที่อยู่ตรงหน้าเนี่ยนะคะมันไม่ได้มีแค่กระชายอย่างเดียว มันมีสารสกัดจากมะขามป้อมซึ่งเราก็ทราบกันดีว่ามีวิตามินซีที่สูงมันช่วยในเรื่องของผิวแล้วมันจะช่วยในเรื่องของบรรเทาอาการหวัดอาการเจ็บคอได้ด้วย วันนี้ซื้อเก็บไว้ค่ะเป็นยาสามัญประจำบ้านหรือเก็บไว้กินประจำได้เลยนะคะไม่ทิ้งสารตกค้างนะคะวันนี้มาพร้อมโปรหลักร้อยค่ะ
ครับวันนี้เลยนะฮะหนึ่งกระปุกมีสามสิบแคปซูลด้วยกันนะฮะกระปุกละสองร้อยเก้าสิบบาทครับแต่วันนี้มีโปรสบายกระเป๋าซื้อเยอะแต่จ่ายน้อยซื้อห้ากระปุกนะครับราคาพิเศษเลยเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทถ้วนเท่านั้นเองครับสนใจก็โทรได้เลยฮะศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ หก สอง สี่ครับหรือที่ไลน์แอดสุขภาพดีสแกน คิว อาร์ Code มุมขวาหน้าจอได้เลยกับกระจายข่าวตรา บี จี นะครับ
อืม
มาในช่วงนี้ครับร้องสองบทเพลงกล่อมตำรวจคลั่งสายไหมนะฮะระดมกำลังนับร้อยนายนะครับเร่งควบคุมสถานการณ์กระดุเดือดหลายชั่วโมงแล้วเนี่ยล่อไปโอ้โหยี่สิบกว่าชั่วโมงแล้วใช่ไหมพี่ลานยี่สิบกว่าชั่วโมงใช่ปะ เอองานนี้นะฮะใครจะดูข่าวก็บอกเลยว่าตอนนี้คนก็ดูอัปเดตไลฟ์สดกันทุกช่องทางอาจจะเป็น Facebook หรือว่าจะเป็น TikTok นะฮะจากกรณีเกิดเหตุตำรวจคลั่งสารวัตรการครับยิงปืนหลายนัดนะฮะที่เขตสายไหมกทมโดยผ่านมาแล้วเกือบหนึ่งวันนะครับเจ้าหน้าที่ก็ได้มีการนะครับตรวจนะฮะแล้วก็ เช็คบริเวณโดยรอบแต่ยังไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้นะครับที่ผ่านมาเนี่ยเจ้าหน้าที่นะฮะหน่วยอรินทราชยี่สิบหกแล้วก็หน่วยคอมมานโดกว่ายี่สิบนายครับส่วนที่กำลังเข้าปิดล้อมทางด้านหน้าและก็ด้านหลังบ้านพักผู้ก่อเหตุจากนั้นก็ได้ระดมยิงแก๊สน้ำตากันทะลุกระจกเข้าไปที่บานเป็นกระจกบานเกล็ดนะฮะเข้าไปในตัวบ้าน
ค่ะ
ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงก็ยิงเข้าไปอีกจำนวนสามสิบสองลูกปุ้ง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 เข้าไปแต่ก็ไม่ได้รับการตอบโต้จากสารวัตรที่คุ้มคลั่งคนนั้นแต่อย่างใดครับคาดว่าจะหลบซ่อนตัวอยู่ในห้องน้ำใต้บันไดนะฮะนอกจากนี้ครับผลของการใช้แก๊สน้ำตายังส่งผลให้กับชาวบ้านใกล้เคียงเนี่ยซึ่งเป็นผู้สูงอายุเด็กแล้วก็อีกหลายๆคนเนี่ยนะครับสำลักแก๊สน้ำตานะคงนักข่าวกันโอ้โหวิ่งล้างหน้ากันเป็นแถวเลยนะฮะจนต้องนำตัวนำตัวไปปฐมพยาบาลในรถกู้ชีพกันจ้าละหวั่นเลยทีเดียวนะฮะปรากฏว่าคนรอบนอกโดนแก๊สน้ำตาอีกคนในบ้านเงียบกริบเลยที่เป็น
ฮะ เปิดพัดลม
อืม เงียบกริบกันเลยทีเดียวนะครับซึ่งนะฮะช่วงเช้าที่ผ่านมาครับ เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับชุดปฏิบัติการต้องมีการส่งหน่วยเจรจาเข้าเกลี้ยกล่อมครับหน่วยเกลี้ยกล่อมก่อนว่าจะเกลี้ยกล่อมยังไงก็มีการร้องเพลงครับจดหมายจากแนวหน้าของคุณแอลยอดรักสลักใจครับให้ฟังเลย ก็หวังว่าจะเกลี้ยกล่อมอีกหนึ่งหนทางเนี่ยนะฮะก็ทำทุกวิถีทางกันนั่นแหละปรากฏว่าร้องเพลงนี้ไปแล้วไม่เป็นผลครับต้องถอยกลับมาวางแผนกันใหม่นะครับชาวชาวโซเชียลก็อึ้งกับการร้องกับการแบบตรงร้องเพลงกับสารวัตรฟังนี่แหละนะฮะว่าคิดได้ยังไงนะฮะก็เห็นโพสต์กันใน Twitter นะครับว่ามันจะช่วยได้ยังไงแต่ถ้ามันช่วยได้มันคงช่วยไปตั้งนานแล้วร้องเพลงหนึ่งเพลงเนี่ยถ้าช่วยได้นี่ก็คือหน่วยคอมมานโดมาก็ไม่เป็นผลนะเออตอน
ส่งอีโอมไปค่ะเขาอยู่คนเดียว
อืม อะไร
เหงา
ตอนนี้เห็นว่าล่าสุดในยึดบ้านชั้นล่างได้แล้ว ยึดตัวบ้านชั้นล่างได้แล้ว
แล้วยึดตัวตำรวจได้ยัง
<laughs> ยัง
ข้างบน
ได้แค่ชั้นล่างก่อนอันนั้นอาจจะหนีไปอยู่ข้างบนไง
นี่ค่ะสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะ
ส่งอมไป
ส่งอีนี่เดินแก้ผ้าขึ้นไปนะคะรับรอง
<laughs> ส่งอมไป
เขาจะมีเสียงอ้วกออกมาเต็มไปหมดเลย
สายใหม่ต้องรอด
เออเกิดที่สายไหมเนาะ
เออ อะไรนะ
อืมเหตุการณ์เกิดที่สายไหม
ใช่เขตสายไหม
อืม
ก็งานนี้เองเนี่ย มันก็ยังแต่ว่าบางคนบอกว่ามันไม่ใช่เป็นการกราดยิงนะคุณผู้ชมการนำเสนอข่าวหลายๆช่องก็บอกเป็นการกราดยิงไม่ได้เป็นการกราดยิงเพราะยังไม่มีผู้เสียชีวิตยังไม่มีใครได้รับบาดเจ็บเลย
มึงก็ไปยืนสิมันจะได้เป็นการกราดยิง
แต่เขาก็ยิงหลายนัดนะแต่มันก็ไม่ได้เป็นการแบบโดนใครอ่ะ
ไม่แม่อยากให้โอมไปยืนหน้าบ้าน
อืมเข้าไปไม่ได้แล้วตอนนี้เขาปิดรอบไปแล้ว
แล้วก็ให้เต้นยั่วยวนพี่เขา
แล้วเขาก็จะใจอ่อนวางปืนลง
แล้วก็แล้วก็ขออีกคดีหนึ่งขออมของลับ
อะไรอ่ะ <laughs>
อมของหลวง
ยอมทำเพื่อชาติ
อืมไหมล่ะไหมล่ะ
ทำเพื่อ ทำเพื่อชาวสายไหม
ยอมองค์ชาติ ยอมอมองค์ชาติ
เราจะเป็นสายใหม่ต้องรอด
ค่ะนะคะ
ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็ชาวบ้านด้วยนะครับอืมตอนนี้ก็
อืมนะคะ
ก็ตอนนี้ก็ยังเกาะติดไลฟ์สดกันต่อไปนะฮะ
อืม
ตำรวจก็ไม่ได้หลับได้นอนนักข่าวก็ไม่ได้หลับได้นอนกันนะครับ
ค่ะ
ก็ทั้งคืนนะฮะเกลี้ยกล่อมกันนะครับอ่ะคุณผู้ชมครับคนไทยอึ้งดีกว่าครับกัมพูชางัดหลักฐานโบราณขอเคลมหน่อยเคลมทุกสิ่งอย่างชาตินี้เกิดมาเคลมล่าสุดเคลมกางเกงช้างอีกแล้ว
ค่ะ มาเลยค่ะ
เออนะฮะงานนี้นะครับเรียกว่าเป็นกระแส fever สุดๆกับภาพความน่ารักจากนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่หลายคนแวะมาพักผ่อนหย่อนใจกันที่ไทยแลนด์นะฮะนิยมจะซื้อกางเกงช้างใส่กันก็มันสบายๆเนาะไม่ร้อนด้วย
มันเย็น
เออใส่เดินเที่ยวเล่นกันรวมทั้งซื้อเป็นของฝากกันก็เยอะแยะจนกลายเป็นของฝาก signature ของประเทศไทยไปแล้วเรียบร้อยนะฮะล่าสุดครับกลายเป็นประเด็นถกเถียงไงคุณแม่
ทำไมคะ
หลังมีผู้ใช้รายหนึ่งได้โพสต์ภาพรูปปั้นแกะสลักนะฮะ
นางอัปสราอัปสรา
อืม เออนะครับคล้ายกับรูปตัดต่อสวมกางเกงช้างนะครับ
โอ้เธอเธอถ้าแค่นี้ก็บอกพี่ว่าบางทีเราก็อย่าไปตามอะไรเขาเยอะเกินไปนะ
นะก็พร้อมระบุว่า Thanks for support ขอบคุณที่สนับสนุนกางเกงช้างของเขมร
เอาเลยค่ะ
เรามีหลักฐานบนผนังของอังกอร์วัดด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะ
เออแน่นอนว่านะครับเมื่อโพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปกระแสโซเชียลฝั่งกัมพูชาก็ร้อนแรงไม่น้อยครับต่างเข้าไปคอมเมนต์เห็นด้วยและยืนยันว่าเป็นของประเทศกัมพูชามันเป็นของเรา นะฮะพร้อมแนบหลักฐานเชื่อว่ากางเกงช้างเป็นของกัมพูชาจริงๆ
อ่า ใช่ใช่ ใช่ของเขาค่ะเรายอม
อืม
อ่ะนะอัปสรา อัปสรานี่สวยมากนะเขาลำอัปสรากัน
อืม
เก่งช้าง
ที่วัดอังกอร์ไง
วันนั้นกูใส่ไปอลันกูไม่เห็นมีใครใส่สักคนนึง
เออ
มีกูใส่อยู่คนเดียว
เออ เขาเคลมแล้วนะ
กูใส่ขึ้นเรือสำราญด้วยนะคนจีนมองชิบหายเลย
อืม อืม
ใส่ตัวนั้นอะขึ้นเรือสำราญเลยอะคนมองคนจีนมอง
อืม อืม อืม
ไต้แลนด์ไต้แลนด์ไต้แลนด์อืม
อืม เขาก็อยากได้ไง
เอาเถอะค่ะจะเกมอะไรก็เกมไปเถอะค่ะ
อืม
เราอย่าไปอะไรกับอย่าไปบ้ายอตามเขาไม่ได้หรอกค่ะ
อืม
อยากจะเกมอะไรก็เกมไป อืมเราไม่ว่ากัน นะคะเพราะว่า เราดูที่นักท่องเที่ยวแล้วกันนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเมืองไทยในตอนนี้แบบว่า
อืม
ล้นทะลักนะฮะ
เข้ามาเยอะมากเลยนะหลังจากเปิดปุ๊บเนี่ยโอ้โห
ล้นทะลักกันล้นทะลักล้นทะลักเลย
เห็นมีไปทำแบบอะไรนะแบบเหมือนไปทำแบบ research วิจัยถามว่าทำไมถึงแบบทำไมถึงอยากมาเที่ยวเมืองไทยเขาบอกว่าแบบว่าช่วงแบบโควิดที่ผ่านมาเงี้ยเป็นการอั้นทัวร์เขาเอาเขาใช้คำว่าอั้นทัวร์เลยนะแล้วเขาก็มาปุ้มเดียวเลยนะหลายๆประเทศ
คือไปมาหลายประเทศแล้วนะคะ
อืม
หนึ่งเนี่ยนะคะการบริการเราอันดับหนึ่ง
อืม
สองเนี่ยราคาเราถูกมาก มันคุ้มค่าเงินเขา
อืม
เราไปนอนโรงแรมหรือจะเป็นบังกะโลหรือจะเที่ยวแบบไหนมันก็ยังถูกอยู่ดีแล้วก็อาหารการกินเมืองไทยเนี่ยมันชนะขาดลอย
อืม
มันสู้ไม่ได้ นะคะดิฉันไปสิงคโปร์มาเนี่ยมีร้านอาหารที่ทำเลียนแบบร้านอาหารไทย คุณผู้ชมเชื่อไหมว่าอาหารไม่อร่อยเลยอะ สั่งแกงเขียวหวานกูนึกว่าต้มกะทิ ไก่ต้มกะทิ กูอยากจะไปหาดูหน้าพ่อครัวหน่อยสิแล้วกูบอกเดี๋ยวกูทำให้มึงดูกูทำยังไงแกงเขียวหวานไก่เนี่ย
อืม
ทำมาไม่แดกเลยอ่ะ มันอาหารไม่อร่อยอาหาร ข้างทางก็ไม่อร่อยไอ้อาหารข้างทางก็อร่อย อาหาร ภัตตาคารก็อร่อยมันอร่อยทุกราคา
อืม
แล้วก็พวกสตรีทฟู้ดอ่ะ
อืม
วันนั้นกลับมาจากฟิลิปปินส์เขาบอกเดี๋ยวเขาจะไปเมืองไทยนะเดือนหน้าบอกจะไปทำไมอ่ะฉันจะไปกินอาหารสตรีทฟู้ดที่เมืองไทยคืออาหารไทยมันอร่อยที่สุดจริงๆค่ะ อร่อยมากรสชาติมันเป็น herb เป็นสมุนไพร แล้วก็มันมีความเผ็ดความทุกรสชาติมันมีความกลมกล่อม ส่วนในเรื่องของการจะคงจะเคลมอะไรเขาปล่อยเขาเคลมไปเถอะค่ะสมัยก่อนเขาก็เคลมว่าเกษียรสมุทรของเขาจำได้ไหม
อืม
เกษียรสมุทรเนี่ยมันเป็นของอินเดีย นะคะมันเป็นของอินเดียอินเดียเขาบอกอุ้ยดีใจด้วยที่วัฒนธรรมเขาได้ไปทั่วโลกเขาไม่เคลมเลยเขาดีใจ
อืม อืม
แต่บางประเทศก็มีความรู้สึกว่าของฉันเอาไปทำไม
อืม
มันจะเป็นของเธอได้ไงในเมื่อเกษียรสมุทรเนี่ยมันเป็นของอินเดีย ประเทศไทยเรารับอารยธรรมวัฒนธรรมส่วนใหญ่เนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มาจากอินเดีย
อืม
อาหารเครื่องเทศสมุนไพรการแต่งกาย มันมาจากอินเดียศาสนาก็มาจากอินเดีย นะคะแล้วเราก็มาแปลงมาเป็นของไทย
อืม
ส่วนบางประเทศเนี่ยนะคะเขาเมื่อก่อนก็เป็น เขาเรียกว่า เขาก็ เราก็ไม่เข้าใจอะนะคะแต่ว่า
อืม
เราก็อย่าไปอะไรมากมายเลยอย่าไปตามอะไรเขาเยอะนะคะ ดูไปแล้วก็ผ่านๆไปแล้วเราก็กลับมาพัฒนาประเทศเราดีกว่า
ดูไปขำ
เอออย่าไปอะไรมากมายนะคะว่าประเทศไทยพี่พี่ไปอาเซียนมาเกือบทุกประเทศแล้ว ไม่มีใครสู้ประเทศไทยได้เรื่องของอาหาร
ๆอืม
เรื่องของการบริการ นะคะหลายๆเรื่องเซเว่นในสิงคโปร์ยังของน้อยกว่าเซเว่นเมืองไทยเซเว่นเมืองไทยมีแต่อาหารอร่อยทั้งนั้นเลย
อืม
เซเว่นในสิงคโปร์มีอาหารน้อยมาก
อืม
นะคะ แล้วก็ การบริการเขาก็ยังสู้เราไม่ได้ อาหารเขาขาดลอยขาดลอยเรื่องอาหารแล้วราคาเราถูกมากแล้วอร่อยถูกแล้วอร่อยอ่ะ
ครับ
ไปกินเขียวหวานสิงคโปร์อ่ะเก้าเหรียญเหรียญละยี่สิบห้าบาทอ่ะ
อืม
เก้าเหรียญเท่าไหร่อ่ะรวมแล้วยี่สิบห้าบาทอ่ะ
ยี่สิบห้าเก้าเท่าไหร่วะ นึกไม่ออกอ่ะร้อยกว่า
เออ โอ
สอง้ร้อยอ่ะยี่สิบห้าสี่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเออนั่นแหละ
มันไม่อร่อยอ่ะเสียดายเงินอ่ะแล้วกินเมืองเมืองไทยอ่ะห้าสิบบาท
อืม
ห้าสิบบาทหกสิบบาทแค่เขียวหวานใส่ถุงยังอร่อยกว่าอร่อยกว่าขัดลอยอ่ะ
อืม อืม
สู้ไม่ได้สู้ยาก สู้กับเมืองไทยสู้ยากเรื่องของการบริการการท่องเที่ยวสู้ยากพี่บอกเลยแล้วบ้านเรามันมีสถานที่ท่องเที่ยวแบบหลากหลาย มันมีหลากหลายเพราะคนไทยเป็นคนเปิดกว้างแล้วหลากหลายสู้ยาก
อืม ครับ
สู้ยากมากอืม นะคะอืม
นั่นแหละของไทยแล้วอร่อยสุดนะครับ
ที่สำคัญเรามี lady boy
เออ
เนี่ยรับแขกบ้านแขกเมือง นะคะชาวต่างชาติมารู้สึกประทับใจ
ก็ชอบ
เพราะว่ามีอีที่คอยแบบว่าเป็นตัวดูดนะคะ
<laughs> ต้อนรับ welcome welcome
Welcome
เออ
Welcome
ฮัลโหล
Hello welcome have room have condom
<laughs>
<laughs> Free Wi-Fi free breakfast
อืม
Hello thank you
อืม
เออนะคะ Welcome to Thailand นะคะหมดแล้วใช่ไหม
มาละจ้า
อ่ะฝากไปด้วยนะกระชายขาวตาบีจีค่ะ
ครับวันนี้ก็ดูแลสุขภาพไวรัสกำลังระบาดยิ่งถ้าร่างกายใครอ่อนแอก็จะเสี่ยงการติดเชื้อไวรัสมากยิ่งขึ้นเจ็บป่วยง่ายแบบนี้แนะนำเสริมภูมิคุ้มกันของเราให้แข็งแรงนะฆ่าเชื้อโรคต่างๆทั้งภายนอกและภายในร่างกายของเราให้หมดสิ้นไปด้วยกระชายขาวตรา
ใช่ค่ะ
บี จี นะครับมีสารสกัดจากกระชายขาวเพิ่มภูมิคุ้มกันฆ่าเชื้อโรคเชื้อไวรัสสารสกัดจากมะขามป้อมรวมอยู่ในนี้เพิ่มวิตามินซีที่สูงบรรเทาอาการหวัดแก้อาการเจ็บคอและที่สำคัญดูดซึม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีสารตกค้างเมื่อเราทานเข้าไปไม่อันตรายต่อสุขภาพนั่นเองนะครับวันนี้หนึ่งกระปุกมีสามสิบแคปซูลด้วยกันคุณผู้ชมนะฮะกระปุกละสองร้อยเก้าสิบบาทแต่วันนี้มีโปรสบายกระเป๋าซื้อเยอะแต่จ่ายน้อยครับซื้ออ่าห้ากระปุกนะฮะราคาพิเศษเหลือเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทถ้วนเท่านั้นนะครับสนใจโทรเลยครับศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ หก สอง สี่หรือที่ไลน์สุขภาพดีสแกน คิว อาร์ Code มุมขวาหน้าจอได้เลยกับกระชายขาวตรา บี จี ครับ
เวลาหมดแล้วเราสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนพบกันใหม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ